เพราะคนเคยล้ม ไม่ใช่คนแพ้ นั่นจึงทำให้สมชาย ยุทธนา และจินดา และอีกหลายๆชีวิตที่เคยล้ม ลุกขึ้นเริ่มต้นชีวิตใหม่
ตั้งแต่ออกงานมาไม่มีเงินในบัญชีสักสลึงเลยไม่มีเงินเก็บสักบาท
คนเมาแซงแท็กซี่มาชนผมลอยกระเด็นเลยครับผ่าตัดไปสิบสามครั้งเงินที่เก็บมามันก็หมด
ก็ข้ามถนนนะฮะรถเลี้ยวเข้าซอยคูบอนเลี้ยวเสียหลักขึ้นมาชนบนฟุตบาทก็รู้สึกท้อใจเหมือนกันแหละจะทำผมได้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่เพราะคนล้มไม่ใช่คนแพ้
มาลองทำกระถางครับก็ยากอยู่มันยอมไม่ได้นะครับถอยไม่ได้ท้อไม่ได้คือต้องต้องสู้ตลอด
ถ้าเราลุกขึ้นมาแล้วลงมือทำเรารู้เลยว่ามันทำได้เราก็เลยไม่อยากจะไม่ยอมแพ้แล้วอีกอย่างเรามีภาระแพ้ไม่ได้
คิดว่ายังไงก็ต้องทำให้ได้
พวกเขาคือส่วนหนึ่งของคนพิการจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คนที่บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนให้การสนับสนุนและส่งเสริมอาชีพภายใต้โครงการ พลังเพื่อก้าวต่อไป ในโอกาสครบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี โดยมีพันธมิตรจากทั้งภาครัฐ ชุมชน และพนักงานบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน ร่วมเป็นพลังสนับสนุนให้ชีวิตของพวกเขาได้ก้าวต่อไป ก้าวเพื่อสร้างชีวิตใหม่ ก้าวเพื่อสร้างครอบครัว ก้าวเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า
โอสถสภาก็ให้แม่พิมพ์ทำกระถางก็จะมีลูกค้ามาทุกวันนะออเดอร์ยาวเลยทำไม่ทันเขาเลยตอนเนี้ย
ก็มีถังต้มน้ำร้อนแล้วก็เครื่องตีฟองนมครับขายได้อยู่ครับขายดีถือว่าเป็นรายได้หลักของบ้านเลยครับตอนนี้ร้านกาแฟ
เก้าอี้ตัดผมแล้วก็กระจกโต๊ะเครื่องแป้งปัตเตอร์เลียนของใหม่นี่ใช้ดีใช้นิ่มเลยภูมิใจในตัวเองว่าเราอาชีพที่เรารักกันนะว่ายังมาทำได้อะไรได้เนี่ยแบบนี้
ขอบคุณรอยยิ้มของ หนึ่งร้อยสามสิบ ชีวิตที่เป็นพลังบันดาลใจให้อีกหลายชีวิตไม่ยอมแพ้ และพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน ขอเป็นอีกหนึ่งพลังเพื่อส่งมอบโอกาสให้กับคนพิการและครอบครัวให้ก้าวเดินต่อไป และพร้อมเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคน